อุ้ยมีอัดคลิปไว้ด้วยเหรอ ไม่มีอะไรมากให้มันล้างหน้า contact switch ให้ช่วงหลังๆก็เริ่มไม่มีอะไร มีอะไรบ้าง
เออมาดูเฉย
อ๋อมาดูเฉย
ว่าจะขอถ่ายรูป
อ๋อได้แป๊บนึง อ่ะมีก็เป็นภาระค่าส่ง จริงๆผมคิดถึง เลยง่ายๆสบายๆไอ้กดเนี่ยนะรวนมาเมื่อไหร่
แบบเดิมมันง่ายกว่า
มอเตอร์ของมันจริงๆแล้วบอกแล้วไงเป็นกลไกข้างในที่เป็น mechanical มันแก้ได้แต่ถ้าอยู่ใน warranty แล้วเป็นศูนย์มันก็เชียร์เปลี่ยน แต่ในความเป็นจริงสมมติถ้ามันมีปัญหานอก warranty ผมมีอู่ประจำที่ทำได้อยู่มีวิธีทำอ่ะทำว่าค่าใช้จ่ายเป็นกราฟ เปลี่ยนนะแต่ว่าถ้าซวยเป็นแล้วกดไม่ได้ตอนที่ขึ้นไว้อันนั้นต้องรู้วิธีแก้ หรือมุดไม่เป็นก็ต้องบอกช่างไอ้นี่จำไม่ได้แล้วแบบ
เขาให้เปล่า
มึงดูเสียแม้กระทั่งยางลบเล็กกูก็เตรียมมา
เอาแล้วแกะยังไงเนี่ย
เอากูลืมแล้ว ใจเย็นใจเย็น มึงอย่าว่าให้กูยาน
นี่มันจะมีปุ่มตรงนี้นะท่านผู้ชมนะแกะ มือง้างหน่อย อันนี้เป็นงานแบบงานเทียบของหมออาจจะไม่ทนหน่อยเป็นงานจีนครับแต่หลังๆนี่มันมีเบิกห้างนะ
อืม อ่า อ่า อ่ามีห้างใช่อันนี้ล็อตแรกน่าจะโอ๊ยโอ
โอ้
โอ้้ย
ย
กระจาย
โอ้ยรอดบ่เนาะบัดนี้
กระจาย
วันหนาว
กระจุยเลย
กระจายเลย
มา
เด้สเปรย์อยู่นี่ โอ้ย
กระจุย
ทิ้งรถไว้นี่แล้วกระจุยเลยกระจุย
คุ้ม คุ้มบ่เนาะใส่มันเห็ดนี่ ฉีดไปฉีดไป ป้ามันคือฉีดสะใจแท้ โอ้ ฉีดมาล้างอาฉีดเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้
มันถอดยากพี่มันต้องจัดเต็มเออ
เออ เออ
อันนี้นะครับ
ว่าขามันแห้งก่อนสิ ตกลงพื้นต่อหน้าต่อตากูเลยทีนี้กดอีกทีตุ้มฉีกล่าวเลยทำไงวะ โอ้
ไม่เป็นไรเบา
อันนี้เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเนาะนอกจากใช้ contact cleaner ล้างแล้วเนี่ย ก็มีหลายคนใช้สูตรนี้คือหายางลบขัดตรงหน้าสัมผัสด้วยนะครับ มันก็จะเหมือนเอาคราบสกปรกออก คราบที่มันเกิดจากการใช้งานนะครับ
ๆยังลดเวลาขัดให้ดึงตรงๆนะ อย่าไปเอียงพยายามทำมือตรง
อืม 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 นะ กรอบ
ๆของแท้ครับ แท้ไต้หวัน
แอบได้กว่าดูหน้าพี่หมออืม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมี part แท้ทำแล้ว
อ๋อใช่ใช่แต่ตอนแรกยังไม่มี
อะไรของหมอนี่ทำยุคแรกไง
ยุคแรกใช่ใช่
ก็ยังว่าเอ๊ะนี่ก็ใช้ของไอ้ แรลลี่อาร์ตเหมือนกันแต่ว่าเอ๊ะทำไมเนื้อเวลาจับแล้วมันไม่เหมือน
อ่า อ่า อ่าอ่า
เพราะอันเดียวกัน part เดียวกัน
อ่า
เนี่ยดูสังเกตแล้วมันจะดำขึ้นเห็นไหม
เออใช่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 
ถ้าเรา ไม่รู้กล้องจับได้ปะ
เห็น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  เห็นเห็นเห็น
เดิมทีไม่มีอะไรนะ
และไอ้นี่ก็จะดู bright ดูสว่างขึ้น
ใช่ ประมาณนี้
นะจากเดิมมันหม่นๆก็จะดูเป็นเหมือน bright ขึ้นนะ bright B R I G H T bright
นี่ ประมาณนี้
ช่างดูน่าเชื่อถือดีเนาะดูแบบ
จะแกะล่วงไปทีก็
ดูทรงคุณวุฒิยังไงไม่รู้
ปลา อะไรนะเจ้าของแทบปลาขุยควง้ใส่
โอ ไม่ได้ปลาหรอกใจสลาย broken heart
อืม ใจสลาย
ใจสลายดอกไฟบาน
ต้องยังลบอีกรอบไหมหรือไม่ต้อง
ฉีดไอ้นี่ด้วยนะเพราะว่าที่ฝุ่นหลักๆมันก็มาเก็บสะสมที่ตัวยางนี่แหละ
สุดยอดเลยว่ะ ดูมันชำนาญอ่ะ
เก๋
เออได้อยู่
เก๋ทั้งระบบเก๋
ได้อยู่กทลบ
<laughs> ทั้งแก๊ง เก๋อันนี้คุ้มสุดนะตัวเนี้ย
อืม
อ่ะจริงใช่
ซื้อติดรถไปเลยถูกด้วย100 เดียว
จริง สั่ง Shopee มาละ100 กว่าบาท คุ้มคุ้ม
เอ๊ะลืมไปตรงนี้ก็มีนะ เห็นน้ำดำไหม
อืมฉีดอีกไหม
เออ
อ๋อฉีด
แป๊บ ไอ้
อ๋อยังลบเหรอ
นึกว่าไม่ดำใช่
ยังลบเหรอ
แล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นคราบดำๆหลักๆก็ตัวนี้แหละเวลากดแล้วมันอาร์ค
จริงจริงจริงใช่ใช่ อ่ะ
นี่ขนาดเอาไอ้นี่ล้างไปแล้วนะ
อืม
กดดีๆเด้อมันเด้งหายเด้ มันเป็น
แล้วรถพี่หมอก็จอดไว้นี่วันนี้
เอ้ย
ค่อยมาสไลด์กลับไปวันหลัง
เอ้ย
สตาร์ทไม่ติด
โอ้ยเพิงเลย
นี่เห็นไหมขาวแล้ว มันจริงๆมันอาจจะไม่ต้องดำสองฝั่งนะดำฝั่งเดียวมันก็มีปัญหาแล้ว
อืมจริงเองเห็นสาเหตุที่มันวืดไหมล่ะมันดำจริงๆโอ้แต่ที่เองทำให้ก็เป็นปีแล้วนะ
อืม ถ้ารอบหน้าเจ๊งก็เบิกห้างมีเบิก
รอบหน้าเปลี่ยนเออเออ
Ralliart เลย
โอเครู้เรื่อง
หรือไม่ก็ TDD มีขายอยู่
อ๋อเออเห็นละ
นี่ก็ซื้อกับ
ศูนย์อันเป็นที่รักมึงอะไรง่ายกว่า
โอเค หรือ
มึงหูอย่าบอกว่าศูนย์ใด ออกซื้อบ่ได้ อยากสิเผาอยู่แต่บอกบ่ได้
<laughs>
โอ้ครั้งที่แล้วมึงล้างให้ละเอียดขนาดนี้บอกกูไม่เห็นมึงมาถูแบบนี้นะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ที่
นี่เงาละ
โอ้ ยอด ใช้บริการช่างแว่นนะครับมืออาชีพทำได้ทุกอย่าง
กทรบนะครับ
เออ รู้จักไหมช่างแว่น
กทรบ ตัวนี้ใส่บนใส่ล่างก็เหมือนกันเด้อกลุ่มเดียวกัน นี่มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ใส่ปุ๊บมันจะเข้าเดี๋ยว
ครับ
อย่าลืมใส่ตัวกันขี้ฝุ่นด้วยนะครับ
ครับผมชื่อช่างแว่นครับ
ให้ขี้ฝุ่นอยู่ข้างบนนะนี่มาใส่ข้างล่าง
นะครับ เอ้ย
<laughs>
เฮ้ย
แต่มันเล่นมากเลยมันก็แบบ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ใส่
นี่นะกันขี้ฝุ่นนะ
รู้สึกโต๊ะมึงจากบาทใช่ปะมันคืออารมณ์ขันดีแท้
ใส่เล่นๆใส่พริก
อันนี้มันก็บังคับ ลงอยู่แล้วนะครับแป๊ก
เงย
อันนี้เราก็เอียงๆก็ได้นะไม่ต้องตรง
เงย
น่าจะดีขึ้นแล้วหมอมันขี้ฝุ่นเยอะจริง
มันเยอะเออใช่เห็นสกปรกจริงเลย มันก็ดูคล่องแคล่วดูชำนาญแท้ เก่งเนาะ ช่างเปิดร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่นครปฐมลำเหยซอย4ค่ะ
อ๋อ อ๋อผมไม่มีร้านครับผมอินดี้เป็นมือปืนรับจ้างครับ ช่างมี nickname ไหมครับผมชื่อเก๋ครับ
ชื่อสั้นจังเลยครับช่าง
ชีเก
ชื่อเก๋ครับ
ถ้าจะเรียกทั้งแก๊งก็กทลบ
ใคร ใครๆก็เรียกผมว่าพี่แว่น
พี่แว่นเกียร์อาร์นะเว้ย
อยู่
อืม
แว่นเกียร์อาหอย
ดู เขาภูมิใจ เรียบร้อยหมอ
เฮ้ยขอบคุณครับไหน
ระเบิดตุ้ม
โอ้ย
น้ำดัน
เอ้ย ดูดิ
ทีเดียวติด
ติดด้วยเอ้ยโอเคโอเค
อ้าวก็ต้องติดดิ
ติดด้วยเอ้ย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บาย